สวัสดีครับ คุณแม่สุภาพครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เป็นจั่งใดน้อมื้อนี้คุณแม่
กินข้าว
สิกินข้าวแล้วบ่ครับ
หิวข้าวแล้วค่ะ
มื้อนี้บ่ได้ไลฟ์สดเด้อพี่น้องได้เฮ็ดคลิปครับบ่เฮ็ดช่องใหม่นะครับ ช่องนั้นเพิ่นว่าไลฟ์สดไปก็บ่มีเงินก็เลยบ่เฮ็ดเฮ็ดช่องนี้นะครับพี่น้องเด้อ
เอออย่าว่าเฮาอย่าว่า
ใจเย็นครับ เดี๋ยวอันพุ่นละครับ อีกจักประมาณจัก
แย่
เฮ้อ
เสียงไป แม่บ้านอยู่บ่อยู่ค่ะ
ผู้ใดครับ
เสียงผู้ใดเนาะเสียงจากหยังเนาะนี่
ผู้ใด มาจ้างหมอลำเหรอผู้ใดนี่ฮะ
โอ้
สวัสดีค่ะ
คุณ
เอาผู้ใดล่ะ
สามมาเรียนน้ำ
มาเล่นน้ำแม่
คุณนายสามคุณนายสามไหน
เย้สำ
จ้ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ใจ
สาม
ครับ
ย่างมาดีจ้ะ
สาวหน่อยเฮานี่แดนเซอร์
โอ้โอ้
ป้าดเจ้ามาจังไหนนี่
ย่างว่าตะโดด
เจ้าก็ไปเกิดพร้อมกันได้เกิด12มันบ่
จ้ะ
นั่นคือกันปีละการบ่
เอา
จ้ะ
นั่นคือกัน
เจ้าย่างมาให้เจ้าเฮ็ดหยังมา
ย่างมาจ้ะตอนแรกย่างจ้ะย่างมาแล้ววันนี้กันโอ้ไก่คือไปครับยุบยุบย่อนย่างก็กลับขึ้นไปเลยไปถามมันนี่แหละบ้านมันอยู่ตรงที่ว่ามันขึ้นบ้านไร่กี่ละแม่ก็เลยถามว่า
ย่างมาตะโดมพุ่นน่ะ เจ้าคือเก่งแท้
ได้ว่าบ้านแม่มันไก่บ่ซั่นบ่ไก่แล้วย่างตรงเด้อซั่นว่าก็เลย
เจ้าคือหูจัก ป้าดคือหูจักว่ะ
แม่นมันเอาเลยวัดไปไปว่ากันไก่ก็ว่าสิกลับขึ้นอีกเด้วันนี้
อืม บ่
จ้ะ
นัดกันไว้บ่หรือมาจังไหน
ย่างว่าเล่นน้ำแม่ซื่อนี่ล่ะ
เอาคิดจังไหนคืออยากเรียนครับคุณแม่
เออเอานั่งนั่งนั่ง
อันคืออันเพิ่นสร้างตั้งแต่ข้าวหนังแม่มันสร้างว่าไปเรียนน้ำแม่เด้อเดี๋ยวบ่ฮู้จักทางไปเลยถามเขาว่าบ้านแม่เราอยู่ไสซั่นได้ว่าพูนเพิ่นข้ามตรงข้ามไป
ค่ะ อืม
มันบ้านหลังนั้นเอ้า ข้ามใส่อีกซั่นข้ามไปเลยลูกตัดข้ามทางไป เลยอันมงอันมงน้ำมันไปอีกซั่นห้องน้ำไปอีกใต้ไก่หรือไก่เนาะบัดนี้ว่า
เอาคือว่าเจ้าเมื่อบ้านเจ้าบ่ได้เมื่อติ
บ่ได้เมื่อจ้ะแม่ ไปเล่นน้ำหมู่น้ำเย็นแถวแถวนี่ล่ะ
เด้
เล่นเขาชวนไปเล่นน้ำก็ไปน้ำเขา
เอ้า มื้อที่อันแม่ไปไหว้พระนี่คือบ่เห็นเจ้าจ้ะเจ้าได้เต้นนำหมู่บ่
เห็นแม่ลูกเห็นแม่อยู่แต่ว่าสิย่างไปหาแม่แล้วแม่เลยย่างไปทั้งคนก็เลยบ่ย่างน้ำคน
โอ้คือบ่เห็นเขามาหาแม่ซั่นนี่
อันว่าสิย่างเขาไปหาแล้วล่ะบัดนี้แม่ก็เลยย่างไปทุ่งก็เลยบ่ได้ย่างน้ำไปก็เลย
อืม
โง่ขึ้นไป
ป้าเจ้าคือใจเลยว่าบ่มี
ย่างมาแตะโดม
ย่างมันจะโดม
เออ
มันเป็นโดมนี่มงกับบ้านอันมง
หมู่เก้าบ่โอ
จ้ามงเก่ามงพัก้นี่แม่
โอ้หลังโลตัสนี่
แสดงว่าเจ้าพักอยู่หั่นติ
จ้า พักอยู่นี่จ้ะพักอยู่หมอง
เอาเจ้าบ่ได้ไปพักอยู่นำเขาบ่
บ่จ้ะพักอยู่น้ำเงินซุ่มลูก
แต่เก่าเจ้าคือว่าเจ้าอยู่พุ่น
อันไปเล่นน้ำไอ้ติ๋งซื่อๆจ้าไปเล่นน้ำติ๋งซื่อๆ
ติ โอ้ธรรมดาเจ้าเลยพักอยู่นี่เจ้าพักกับไผ
จ้าเพิ่นพักอยู่กับอันไอ้รถบ่ยนต์ห้องน้ำกันจ้ะ
โอ้รถ
ไอ้โลดโลด
โอ้
ไอ้รถจ้ะมาตั้งแต่ที่แรกพุ่นละมาพักอยู่นี่
หนูรถ
ค่ะ
อืม
เป็นใหญ่ๆมาพักอยู่นี่
เอาทำไมไม่ให้ไอ้รถพามาล่ะ
บ่จ้ะบ่ได้ยากก็เลยถามไอ้รถอันรถบ้านแม่เราอยู่ไกลบ่ก็เลยถาม คุณเด้อซั่น
เจ้าย่างมาทางนี้ติลัดมานี่ติลัดมาโลตัสนี่แล้วก็มาเส้นบ้านอำนาจนี่ติ
ย่างย่างย่าง จะย่างตรงข้ามทางจะย่างตรงมาเลยจ้ะ
มาเส้นบ้านอำนาจนี่แม่นบ่
จ้ะจ้ะงูขึ้นไปถามเพิ่นอีกเด้
ติ
ว่าอั่นได้ถามเพิ่นเนาะบ้านแม่เพิ่นอยู่ไกลบ่ซั่นบ่จ้ะย่างตรงเด้อซั่นบ่ต้องเลี้ยวไสซั่นก็เลยย่างมาย่าง
เออ
อืม
มาเลยวัดไปอีกเด้อซั่นคันถามว่าไกลบ่เนาะซั่นย่างมานี่ต้อนแรกมาถามเขาอยู่หั่น
โอ
บัดนี้เขาว่า มันบ่ไกลปานใดดอกแม่ย่างไปโลดว่าซั่น
อืม
เลยย่างมา
แสดงว่าเราใจ
ไม่ใช่ซ้ำมา
ก็เลยว่า
เป็นจังไดไปเต้นเป็นตาได้น้ำหมู่น้ำพวกอยู่จังได
ก็ได้อยู่จ้ะจ้ะ
บ่ โอ
อะไรจะ
ก็ได้
้
เต้นเต้นจะเต้นขึ้นอยู่พี่
อยู่ ขึ้นได้หลายเพลงอยู่จ้ะ
บ่มีธุระอิหยังบ่มาเล่นซื่อๆนี่บ่ครับเนี่ย
มาเล่นซื่อๆจ้ะว่าแม่เพิ่นสั่งตั้งแต่ข้าวนั่นบ่ว่า
อ๋อ
เจ้ากินข้าวง่ายไปนี่
บ่
กินกาแฟละแม่ยังท่าน
กินข้าวง่ายไม่กินข้าวน้ำกัน
หาอะไรกินข้าวนำกันนี่ๆๆ
ยังบ่ทันก็
กินข้าว
อืม
จ้ะ
กับคุณแม่เลยมา
โอ
ผัดเผ็ดปลาดุก้
ตื่นเช้ามาก็กินกาแฟก็สวยพุ่นล่ะ
ป้าหน่อยทำ
เอาคุณแม่เชิญกินข้าวเลยครับนะครับป้าหน่อยครับมา
ก็ได้
บ่ธรรมดาเลยเนาะ
กิน
ใจขนาดเลยว่ะ
ย่างมาตั้งแต่ข้าวมาใหม่โอ้แม่เพิ่นสั่งให้ไปเล่นน้ำไปเล่น
อืม สุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอ
น้ำแม่จะเข้าคนเด้อสนอกว่า
บ่
้ไม่ธรรมดาไม่
เลย
อืม
ธรรมดา
ไปเล่นก่อนจังสีว่า
อืม
นั่นกัน เลยถามไอ้รถอะไรรถบ้านแม่เราอยู่ไกลบ่
บ่ได้ซ้อมบ่ครับนี่ครับ
ซ้อมมื้อคืนนี่ตี 2จ้ะ
โอ้ซ้อมตีสอง
มื้อแรกนี่ก็สิดึกอีกอยู่จ้ะ
บ่
อื
อืม
มแสดงว่า
ตี 2
เขาซ้อม
จ้ะ
หรอกมือแรกเขาสิซ้อมอยู่บ่บัดนี้
ซ้อมจ้ะซ้อมจ้ะอาจสิเก่งเด้อแม่
อืม
เต้นจักเพลงก่อน
มันไปสี่หาเพลงอยู่จ้ะ
เต้นที่หาเพลง
จ้ะ
เสียงห้องนึกว่าสิคนนี้มาจ้างหมอลำนึกว่าผู้ใดพี่น้องกำลังสิกินข้าวครับพี่น้อง
คือจังใดบ่หรอกก็คือว่าโอ้ยเราตั้งแต่ข้าวนั่นแม่
ดีใจเบิดเลยที
อืม
มันสั่งว่าไปเล่นน้ำแม่ได้เด้อสิว่าไปก็เลยบ่ได้นั่นก็เลย
บ่ ถือเลขถือเบอร์แล้วเพิ่นบ่วานนี่
บ่ซื้อจ้ะ
บ่
บ่ได้ซื้อ
ซื้อ
อ๋อ
โอ้แสดงว่า
บ่ซื้อบ่นั่นก็เลย
เอา
พักซะก็เลยบ่ซื้อจักเทื่อจ้ะ
แล้วเก้าอี้อันนึงเข้าไปใส่เก้าอี้ตัวนึง
อืม
ตัวนึงไปไหน
ตัวไหนครับที่บอก
เออใช่ เออ
เพิ่นกะว่าไก่ก็สิขึ้น
ตั้งเอาเกิดมาตั้ง
ตั้งไว้ตรงนั้นก็ได้นะครับคุณแม่นะเออ
ยังล่ะแม่
ตรงมีดนะครับอ่า
อืมเอา
เพิ่นกะว่าไก่ก็สิย่างขึ้นดอก
กินกล้วยแล้วกินกล้วยแล้วกินกล้วยแล้ว
ตอนแรกว่าสิเป็นจ้างรถมอเตอร์ไซค์เด็กน้อยอยู่น่ะเขาไปส่ง
มาคุณยาย
เลยถามแม่มันบ่ไกลดอกว่าซั่นย่างไปโลดว่าซั่น
นะ
เอาบ่กินน้ำ
คุณยาย
กินกันว่าจะตัก
กัน
บ่จ้ะกินบ่จ้ะ
ข้าวให้เลยฮะ
กินบ่ได้เจ้ากินน้ำนี่กินข้าวเหนียวเข้ามา
กินจ้ากินอยู่จ้ะกินรถจ้ะแม่
อืม
เอาข้าวมาให้แล้ว
อืม
กินกาแฟกับอันนั้นมื้อเช้า
กินกาแฟมันสิแล้วคาบอยู่ติ
อืม
ลูกข่อยบ่กิน
จนเที่ยงจนบ่ายไปแล้วลางมื้อก็ได้
บ่
แต่ว่าแต่ตื่นแต่เช้าล่ะ
เมนูมื้อนี้
พอ
ผัดเผ็ดปลาดุกครับผัดผงกะหรี่ครับมื้อนี้ครับนี่ครับโอ้แซ่บๆยั่วๆครับ
ตื่นแต่เช้าแต่ว่าซั่นเขาว่า มันเคยตื่นจังซี่เนาะแม่นสินั่นเด้อก็
ตื่นแต่เช้าบ่ครับนี่นะ
ตื่นแต่เช้าตื่นตั้งแต่7
ป๊า
โมง8 โมง เออถือว่าสวยได้8 โมงเช้านี่ก็ได้
คือว่าอั่นซ้อมดึกก็ยังตื่นแต่เช้าอยู่บ่
เจ้า
ตื่นเช้าคือเก่าจ้ะเพราะว่า
ตื่นขึ้นมา
โอ้
มัน
เจ้าออกไปพุ่นบ่
บ่จ้ะถึงเวลาไปซ้อมจังไป
ไปสอนยังไปไผพาไป
ก็ขึ้นรถนำมันโอ้ยบอกไม่ได้จ้ะ
อืม
ถึงเวลาจะไปจังไปแต่ก็
อืม
ลางเทื่อก็รถแม่อันนั้นมารับไป
น้ำปลาใส่ด้วยแก้ว น้ำปลาห
เออ
รถอัน
อ้าวจาน
ลางเทื่อก็ย่าง
ยังไม่ใส่แก้วนะ
ก็ย่างไปกับเด็กน้อยนั่นล่ะ
ใส่แล้วแจ่วเราในตู้ไงแต่ใส่น้ำปลาแต่
ย่างไปกับเด็กน้อย
บอกคุณแม่แล้ว
ก็แล้วแต่
อืม
มาติ
บอกคุณแม่จะบอกกินแจ่ว
ถามไอ้รถว่าแม่สิอยู่บ่น้อคันเพิ่นสิอยู่บ่น้อจะไปตอนนี้ซั่นว่าแต่เช้าปานนี้เพิ่นก็ต้อง
เอาเจ้ามีเบอร์โทรข่อยบ่แม่น
บ่จ้ะบ่มี
เวลาคุณแม่คือเวลานี้แหละขามาเวลานี้เห็นโลด
ก็เลยคิดว่าคันแต่เช้าปานนี้เพิ่นคันแม่นเพิ่นบ่ไป
ขามา 6 โมง7 โมงอาจสิมันยังบ่ลงมา
จ้ะคันเพิ่นบ่ไปวัดเพิ่นก็ต้อง อยู่นี่ส่วนมากเพิ่นสิไปไสซั่นก็เลยถามไอ้รถพู้นแหล้วเพิ่นก็อยู่อัน หยังเกาะเพชรลำเพลินซั่นไอ้รถว่าน่ะ
เป็นลำเพลิน ค่ะ
อืม
เลยว่า เบิ่งนาฬิกาเนาะอันนั้นเนาะพอดีมาแต่เช้าแม่คือสิบ่ทันตื่นสินะ
ครับ
ก็เลยกะว่านั่นจังสิย่างมาซั่นดอก
อืม
เลยถามรถน่ะมันไกลส่ำใดรถซั่นดอก
คิดว่าเด้ติ
จ้าคิดว่า
อืม
คิดว่าจะออก
อยู่ จ้า
มาเด้ติ
มาอาบน้ำแล้วซักผ้าแล้วก็เลย
อืม
อยู่หยังเขายังมันอันนั้นดอกเพราะว่าอั่นตายก็คือตื่นแต่เช้า
อืม
บ่เคยตื่น
มา มากินข้าวด้วยกัน
เอากินเลยกินข้าวเลยไปกินเลย
<laughs> ตื่นเวลานี่ก็เลยมา
คันมีโอกาสก็ออกมามากินข้าวนำคุณแม่ก็บอกอยู่เดะล่ะ
บ่ยากดอกจ้ามาย่างมาเล่นก่อนนะตอนตะข้าว
อืมครับ
อืมอืม
อยู่ห้องก็โตยามมื้อแลงจั่งได้ไปซ้อมเนาะก็
อืม
เงียบก็คือว่าล่ะอยู่ห้องไผมันเด็กน้อยเขาก็ อันนั้นของเขา
อืม
ไป อยู่หั้นโดนๆบ่ได้ไปค่อยออกไปหากินดอก
อืม
คันออกไปซ้อมจั่งได้ออกไปเล่นนำกัน
อืม
จั่งไปเล่นห้องมัน
ค่ะ เจ้า เจ้าเต้นเจ้าอยู่แถวใด
อยู่ทางหลังน่ะแม่ทั้งซับไปซับมาล่ะแม่
อืม
อืม
นะคะ
ข้อยเบิ่งอยู่ว่าเอ้าแม่ใหญ่สำเลาเต้นอยู่แถวใด
ซับไปซับมาล่ะแม่หน้าแด่กลางแด่หลังแด่ล่ะ
แต่งหน้าเข้าไปสิจำได้บ่ล่ะแต่งหน้าเข้าไปแล้วนี่
จำได้คือเก่าหั่นล่ะ
ว่า อันนี้เขามาบอกว่า อันนั้นจำบ่ได้เด้อนี่ ได้ยินชื่อแต่ว่าไม่ใช่สามไม่ใช่สามแต่ว่าบ่รู้จักหน้าตาเป็นจังไดนะ
ก็ซับกัน
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกัน
ซับกันไปซับกันมา
ครับ อ่ะแม่ลงมือแม่
เออโอ้
ไม่ใช่กินแล้วกินเป็นหมู่ดู
ขอบคุณแม่
เดี๋ยวถ่ายคลิปจัก10กว่านาทีก็สิกินคือกันนะคุณแม่เอากิน
มากินด้วยกันเลย
โอ้มาได้พอพักเขาเนาะ
ก่อนกินก่อนกินก่อน
เอา
ครับผมครับผม
เอายับเข้ามายับเข้ามามานั่งนำกัน
อืม
บ่ต้องเรียกว่าเป็น
จ้า
แม่เป็นลูกดอกกินนำกันโลด <laughs> คุณแม่แบบง่ายๆอะ
เออเอามามามา
จ้าขอบคุณหลาย
ค่ะ แบบง่ายๆไม่เป็นไร
อืม
5 โล
ตรวจจับปั๊บเลย
100เอาไหม
อืม
หอมแดง
สำแดงเหรอคะ
มาอยู่หันพออยู่พุ่นซื้อไปเที่ยวละพ่วงนึงไหม
เอา เอาสิเอาสัก100
อืม
เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปเรียกหัวใหญ่ๆก่อน
อืม
อืม
เอาหัวใหญ่ๆเด้อ
คันดีรถพามาแต่เกรงใจเขาก็เลยย่างกลับ
ที่รถมันมีรถบัดนี้
บ่จ้ะบ่มี
อืม
เป็นอย่างมากเลย
โตเอาอันนั้นปิดเอาปากผู้สาวได้นี่โอ้โต ของต้องได้พี่น้องไอ้แต่งหน้าแต่งตาเข้าไปแล้วไม่ใช่ซ้ำไม่ใช่ซ้ำแต่ว่าเราว่าไม่ใช่นี่ ต้องห้องผู้สาวซ้ำแล้วแบบนี้ครับนี่
เห็นแม่แล้วว่าสิย่างไปมื้อนั้นมื้อแม่ออกไปโดมมัน
ค่ะ
แล้วกำลังสิย่างไปหาแม่ว่าดิแม่โดนย่างโค้งไปเบิ่งไปแล้ว
รุ่นบึกครับรุ่นบิ๊กกว่าหมู่ได้นี่เท่าไหร่ครับอายุกี่ปีก็
52 53แล้วก็
ปายแฟนมัน
ความอยู่ไป
จ้ะ
จำว่าเป็นลูกสาวใหญ่
ยังพิ้วคือเก่าอยู่ครับไม่ได้เบิ่งมาท่าเต้นมันจะได้พิ้วอยู่53 52เนี่ย
ก็เต้นไปตามนั่นแหละจ้ะ
สู่คุณแม่ได้บ่นี่ฮ้อนนี่ให้คุณแม่นี่ สนั่นมันไหวได้
เที่ยงมันก็ซื้อไปพร้อม
มาปะไหนกินข้าวครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะเดี๋ยวซื้อหอมแดงกับ5 โล 100
อืม
ดีกว่าเขาไปซื้อเที่ยวละหน่อยๆ
อืม
ใช่ กระเทียมมีไหม
กระเทียมเขาไม่มีอ่ะ
อ๋อ
อยากได้กระเทียมไปทอด
เป็นไงบ้างวันนี้รสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อยอร่อย
อืม
อยากได้กระเทียมด้วยสักโล
หลวงพี่กับหลวงอันพ่อกับบ่ว่ามาขนาดเปิดเพลงฉลองอย่างไงเด้อมื้อนี้
เราเป็นบุญบ่
เห็นเขาเอาเสื้อประมาณ6-7ผืนลงไปผืนเสื้อยาวนะ
เป็นมีงานบ่อยู่วัด
อืม
มีงานบ่
สงสัยเขาสิถวายเสื้อบ่ใจแต่ว่าเพิ่นก็สิยอมใจดีใจแล้วล่ะเมื่อวานหมาน10กว่าใบก็ถูกโต๊ดพร้อม ทั้งหลวงพี่ทั้งพระอาจารย์ โอ้โต
น้องพนอมบ่
ครับโดนๆจังพ่อถือเทื่อนึง
พี่น้องเอ้ย
อิหยังล่ะบาดนี้
หอม100ไพ่เซ่
โอ้
ยามนี้ยามมันถูก
โพดโพโม่
ไง100
มันบ่ได้เน่าบ่ยังไงดีบ่
5 โลร้อย
จักหน่อยกับหก
จังหน่อยแม่น
บ่ถามแล้วโอ้ย
จังหน่อยก็ขึ้น6 โลร้อย
อืมสมพ่อเขาสิซื้อไปค้าขายแถวบ้านนอกขายดี
มันไปหอดหมองมันยังถือกันนั่นอีก
ไม่กินข้าว ไม่มีกระเทียมอยากได้กระเทียม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวอันรถคันรุ่นเขามาอีกขายยังมือละมือนี้
อืม
เอากระเทียมกัน
ถ้ามีกระเทียมอ่ะ
ประกาศยังมือเนาะเดี๋ยวก็รถคันนั้นเดี๋ยวก็รถคันนี้มาโอ้หลายอย่าง
ซื้อไว้หลาย
ของแพง
ไป
เราก็ต้องแบ่งไปดิ
อืม
แบ่งไปให้เขา
นี่ก็จะแบ่งไปหมดแหละค่ะ
อืม
แล้วก็เขาใส่เสมอ
อืม
เอาไปกินจนหน่อย
อ้าวสำหรับคลิปนี้ครับพ่อของปากของพ่อกินข้าวเช้านำกันครับพี่น้องครับ
พี่น้องคลิปนี้ คุณแม่กินข้าวอิ่มพอดีว่าถ้าได้อิ่มหรอกค่ะ มีแม่สำมาจากแดนเซอร์สาวน้อยพี่น้องเรามาตามหาแม่สุภาพพะนะบ่ฮู้จักฮอดเฮียน
ครับผม อืม
เราย่างมาตั้งแต่โดมบุญโพดโพดบักโพดบักแตงนี่เหลือ
ครับ
ก็เลยเอิ้นมากินข้าวนำกันซ้ำลูกสาวใหญ่ล่ะเนาะ
จ้า
ก็ถือว่าเราเป็นลูกสาวใหญ่อันคิดฮอดแม่สุภาพพะนะอยากมาเล่นน้ำมาสั่นเราก็เลยมา มาแล้วก็เลยมากินข้าวนำกันเนาะบัดนี้ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเลยค่ะเด้อคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าเฮาจังมาเบิ่งกันอีกว่าคุณแม่สุภาพสิเฮ็ดอีหยังแน่ค่ะ เอาช่องไม่ฝากช่องน้ำแน่ค่ะ ช่องแม่สุภาพสาวน้อยเพชรลำเพลินค่ะ กดติดตามให้คุณแม่นะเด้อค่ะเด้อขอบคุณพี่ขอบคุณน้องให้พี่น้องมีความสุขทุกทั่วหน้าและเจ็บอย่าจน สวัสดีค่ะ
อืม
โพด
โพมักโม่มักแตงจวดจาดฟาดบึ้ม
พา
พานา
เอามา
มรทอเอามรทออ้าวสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
เขาก็ได้